และคันนี้มีหลังคาซันรูฟให้ด้วย เปิดขึ้นมาก็เห็นไหมยางอะไหล่อยู่ครบ สังเกตมากทั้งคันกว่าจะได้คันนี้มานะครับผมนะบอกเลยว่ายากมากๆ เจ้าของเก่าถึงกับน้ำตาตกเลยนะกับ Mazda สาม คันนี้ดูแลดีมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยไม่เชื่อไม่เชื่อโม้ไปไม่เชื่อแน่นอนนะครับผมนะให้ดูนี่ทีเด็ดเดิมทุกจุดนะครับลูกค้าห้องเครื่องสภาพแห้งๆนะครับผมเดิมๆนะครับหากใครกำลังตามหารถไซส์ซีดานนะครับผมรถแฮชแบ็กคันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะเป็น Mazda สาม เครื่อง สองพัน ปี สองพันสิบสาม นะครับผมนะค่าตัวน้องอยู่ที่แค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับผมแต่บอกเลยสภาพเขาคุ้มราคาแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแม็กแต่งซิ่งให้เรียบร้อยครับผมนะยางปีใหม่เปลี่ยนให้เรียบร้อยจากเจ้าของเก่านั่นเองนะครับผมไฟเลี้ยวมุมกระจกก็มีมาพร้อม keyless คู่หน้านะครับผมและคันนี้มีหลังคาซันรูฟให้ด้วยกันสาดตรงรุ่นนะครับผมมาดูข้างหลังก็ต่อครับผมนะโอเคข้างหลังมีเซ็นเซอร์ครบนะครับผมแล้วก็กล้องมองหลังนะแล้วก็จุของได้เยอะด้วยนะสภาพสวยงามเจ้าของเก่าดูแลดีจริงนะครับผมนะแล้วเบาะข้างหลังนี่ยังพับได้ หกสิบ สี่สิบ เปิดขึ้นมาก็เห็นไหมยางอะไหล่อยู่ครบจุดที่สังเกตเลยนะว่าเจ้าของเก่าดูแลจริงสังเกตมากทั้งคันไม่ว่าจะเป็นประตูข้างด้านหน้าด้านหน้ารวมไปถึงซันรูฟติดมาทุกจุดติดเองกับมือครับผมนะไปดูข้างในกันเลยดีกว่าใครอยากเห็นแล้วสิไปครับมาดูกันต่อสำหรับภายในครับผมนะแรกที่ขึ้นมาอยากให้เห็นก่อนเลยพวงกระดุมรอบคันสีแดงเนาะอ่าแค่ one touch นะครับผมใช้งานได้ปกตินะเอาโอเคเดี๋ยวกดปิดก่อนแป๊บนึงทุกจุดจริงๆนะอันนี้รถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงครับผมเจ้าของเก่าเขาดูแลดีมากนะและคันนี้เจ้าของเก่าก็ยังให้มาเป็นกระจกตัดแสงนะครับผมแล้วก็มีกล้องบันทึกวิดีโอทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังครับและดูสภาพของเบาะนะครับผมเบาะยังใหม่ๆอยู่เลยเป็นเบาะหนังนะครับผมนะไม่มีฉีกไม่มีขาดประมาณนี้ครับผมและที่สำคัญคันนี้ไมล์แท้ๆแค่แสนสี่รถสิบเอ็ดปีกับไมล์แค่แสนสี่ผมบอกว่าใช้น้อยนะตกเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งประมาณหมื่นกว่าโลเองหมื่นต้นๆด้วยนะครับบอกเลยคุ้มค่านะคันนี้พวงมาลัยก็เป็น multifunction เรียบร้อยครับมี cruise control แล้วก็มี paddle shift แต่คันนี้ข้อดีของ Mazda สามคันนี้คืออะไรรู้ไหมไอ้ paddle shift ของเขาสามารถคลิก down ได้ภายในมือเดียวด้วยซ้ำเพราะว่าเนี่ยมันปุ่ม down ข้างหน้าปุ่ม up ข้างหลังนะครับผม Mazda เขาไม่ no option เขาให้มาเต็มนะครับผมอันนี้คือข้อดีของเขาโอเคมันคือส่วนของคอนโซลกลางนะครับผมนะนี่เป็นวิทยุซีดีของปกติเดิมๆจากศูนย์ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผมส่วนแอร์ก็เป็นระบบ auto เรียบร้อยนะครับผมใช้งานได้เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับผมเกียร์เข้าง่ายไม่มีสะดุดนะครับเออนะสภาพโดยรวมดีครับไม่มีตรงไหนชำรุดเลยย้ำว่าเจ้าของเก่าดูแลดีจริงๆนะครับผมไปดูข้างหลังกันต่อไปครับอ่ามาในส่วนของเบาะหลังก็นั่งครับผมนะถามว่านั่งสบายไหมผมสูงเมตรเจ็ดสามนะหกสิบแปดนะข้างหลังนั่งเข่าไม่ติดครับไม่ว่าจะเป็น legroom หรือ headroom อ่ะนั่งสบายอยู่นะและที่สำคัญนี่มีที่พักแขนให้ด้วยสำหรับข้างหลังมีที่วางแก้วสองใบและองศาดีครับไหลไม่ตกเห็นไหมนั่งแล้วไหลไม่ตกนั่งสบายนั่งไกลไม่เมื่อยแน่นอนนะครับผมและข้างหลังมีที่ใส่ car seat มาให้ด้วยหรือ ISOFIX นั่นเองเนาะใครมีลูกเด็กเล็กได้ก็สามารถติดไปด้วยได้นะครับผมวันนี้ออปชั่นล้นๆสภาพเดิมๆไม่มีแตกขาดดูดูเบาะหลังดูโชว์นิดนึงนะเพราะว่าสภาพมันดีจริงย้ำให้อีกทีละกันคันนี้คือ Mazda สาม ปี สองพันสิบสาม ตัว Maxx Sport ท็อปสุดเลยนะหลังคาสลูปด้วยนะค่าตัวเพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซื้อสดฟรี แวต ให้ด้วยนะครับผมถ้าดูในวิดีโอแล้วคุณยังแบบตัดสินใจไม่ได้ไม่ถูกใจเรียนเชิญครับผมเข้ามาได้เลยนะครับที่ดรีมคาร์ครับผมนะเพราะว่ารถที่ดีคือรถที่ดีนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยหรือคอมเมนต์เข้ามาหากสงสัยอะไรเพิ่มเติมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ